สวัสดีครับ GX35 นะครับที่ลูกค้าส่งมานะครับ ใช้งานเครื่องวูบดับเองตรวจดูน้ำมันเครื่อง ปรากฏว่าน้ำมันเครื่องไม่มี เติมน้ำมันเครื่องใหม่ สตาร์ทติดได้แต่มีเสียงดัง รู้สึกว่าไม่มีแรงนะครับ ตัวนี้ผมทำการจัดตีปลอกสูบ เปลี่ยนลูกสูบแหวน เปลี่ยนคาบู เปลี่ยนชุด สายน้ำมันกรอง น้ำมันเบนซินให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแท้นะเลยนะครับรหัสเลขเครื่องของลูกค้านะครับ GCAMP 1171782นะครับ ไม่ได้สลับเสื้อนะครับ ดูนะ ตัวนี้ทำการประกอบเมื่อกี้นะ หลายท่านยังสงสัยเกี่ยวกับการ ทำของร้านเรานะครับ ว่า ตีปลอกตียังไง ตัวนี้นะครับแบบตัวนี้เลยนะ ลูกค้าส่งมาจากจังหวัด กาฬสินธุ์นะครับ คุณสุรศักดิ์นันวิสัยนะตัวนี้ ลูกค้าส่งมาเป็นงานช่างนะครับ ทางเราทำการจัดตีปลอกสูบ ไซส์ standard นะครับ ตีปลอกสูบไม่พอนะครับขัด ด้านใน อย่างสวยเลยนะครับ แล้วก็เชื่อมปลอกกันหลุดนะครับ ผมได้บอกทุกครั้งเลยนะครับงานช่างให้เอา ข้อเหวี่ยงมาด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้ใส่สลักลูกสูบให้นะครับเพราะ GX35 ลูกสูบแท้ ตัวแท้นะครับ มันจะ อัดสลัก เข้าไปนะครับ ไม่มีกิ๊บแต่ตัว ลูกค้าที่ใส่มาก่อนนี้น่าจะเปลี่ยนลูกสูบมาแล้วนะครับ เป็น ลูกสูบเทียมนะครับ แล้วสลักเป็นสลักเทียมผมก็ใส่ สลักใหม่แต่เป็นของเทียมไปให้นะครับ โดยใช้กิ๊บ ล็อกเหมือนทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเป็นของแท้มันเป็นสลักสวมนะครับ ไม่มีกิ๊บ นะครับ ตัวนี้ก็ทำการจัดส่งให้ลูกค้าไปประกอบเองนะครับ ทางเรา งานซ่อมและงาน ขายนะครับ ก็จะทำแบบนี้เลยนะครับ ตีปลอกสูบแล้วขัดกระบอก ให้เงาแบบนี้นะครับ ไม่มีเส้นไม่มีลายนะครับ รับประกันว่าเสียงเงียบเลยนะครับ อย่างตัวนี้ฮะ ยกเครื่อง ถ้าภาษาช่างก็เรียกว่าโอเวอร์ฮอนนะครับ ยกทั้งหมดเลยนะ เปลี่ยนทั้งหมดลองเร่งดู ลองเร่งเครื่อง ลองฟังเสียงดูนะครับ สติกเกอร์ตัวนี้ลูกค้าไม่มีมานะฝาครอบทั้งหมดเป็นของเทียมนะครับ แต่เสื้อแท้ ไม่มีสะดุดเลยนะครับ ที่เป็นควันออกมานี้คือน้ำมันดีเซลที่ผมขับกระบอกสูบนะครับ มันจะใหม่ๆสตาร์ทครั้งแรกเนี่ยที่เราทำการประกอบก็จะเป็นในส่วนของเครื่อง2จังหวะนะครับโรบินนะครับตัวนี้เป็นเสื้อแท้นะครับ ลูกค้าทำการส่งมานะครับ ตีปลอกสูบเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ลูกค้า นำส่งมาเฉพาะ เสื้อสูบกับลูกสูบนะครับ ให้ผมตีปลอกสูบให้นะครับ นะโดยการเจาะพอร์ตไอดีไอเสียให้เรียบร้อยนะครับ อย่างใสเลยนะครับ กริบเลยตัวนี้คิดไป800 บาทนะครับเฉพาะ ตีปลอกสูบลูกสูบลูกค้ามาเองนะครับ โรบินนะครับ มาแบบโสมๆนะครับลูกค้า ทางเราจัดทำให้นะครับ อย่างสวยสนใจส่งซ่อมได้ทุกอาการเลยนะครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับตู่เชียงใหม่ครับ